สวัสดีครับวันนี้กับผมเปรมชัย
กับดิฉันเปรมศรี
วันนี้เรากลับมากับเกม
ขับรถชนชาวบ้าน
Burnout Legends เย้
เย้
<laughs> กันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปที่แล้วเราได้ให้คุณเปรมศรีแข่งรถไปนะครับเป็นไงคุณเปรมศรีคลิปที่แล้วสนุกไหม
ก็สนุกมากเลยค่ะวันนี้เอาใหม่นะคะ
ไม่วันนี้ผมขับเอง
อ้าว
โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณเปรมศรีก่อนนะครับโอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
ไป
เอาล่ะเปรมศรีวันนี้ผมจะเลิกรถเองนะ
เอาก็ได้ค่ะ
วันนี้เลิกกันเปรมศรี
ก็ แล้วก็สวยเลยค่ะเอาก็เอาค่ะ
Nope. ไป เปรมศรีคอยดูผมให้ดีนะผมจะเก่งให้คุณให้ได้
เดี๋ยวคอยดูนะคะ
คอยดูนะเปรมศรี มาเลยจะพกบ้า ที่ไหนเนี่ยเปรมศรีที่ไหนเนี่ย
อังกฤษค่ะ
อ้อยรู้ตัว รู้ดี เออ เรียบร้อยเสร็จแล้วเปรมศรี
เสียเลยค่ะ
เอ้ยไอ้แดง เอ้ย เออ อ่า
ขับรถดีๆหน่อยนะคะ
เอ้ย หนีไปไหน กลับมาเนี่ย ไอ้แดง เอ้ยจึ๊บอืม
Nope.
พลาดค่ะ
รู้แล้วนะ เอ้ย
เรียบร้อย
เก่งไหมล่ะเปรมศรี
ก็นั่งงั้นค่ะ
เอ้ยมันตามมาแล้วเปรมศรีเออยังไม่ไปยังไม่เหรอยัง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 เออ
ดำดีมาแล้วค่ะ
ยอดดำดีมาหาตุ่น มีหลังรถ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามรถไปเมื่อกี้มาจากไหนเนี่ย เอ้ย เปรมศรี มันนำมาแล้วเปรมศรี ไปอยู่กันครบเลยเอ้ย เออ เรียบร้อยเปรมศรีจอเป็นไร
เจอเป็นสีค่ะ
รถบัส อืด เอ้ยเกือบไปแล้วเปรมศรี
ใช่ค่ะ
เอ้ย เออ ที่จะหนีจากฉันอ่ะมันไม่ง่ายหรอกเออ เปรมศรีมันอยู่ไหน
นั่นนะค่ะ
เอียด หลังรถ ฟึบ ฮ่า ไหนไหนไหนอยู่ไหนกัน เอ้ยเออ เอ้ยเกือบไปเปรมศรี
ใช่ค่ะคุณเกือบจะมาตายแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เบื่อกันจังเลยเปรมศรี
เรียบร้อยค่ะ
เก่งมากเปรมศรี เปรมศรีคุณก็ฟังเพลงระหว่างรอผมให้คนอื่นมาชนผมก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนกันมาแล้ว เอ้ย เออ เปรมศรีเจ้าเปรมศรี เอ้ย เอ้ย
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
อ้า เปรมศรีผมขอโทษ
ระวังรถค่ะ
เอ้ย
คุณเปรมศรีคุณเท่มากเลย
ขอบคุณครับเปรมศรี นั่นเลยตัวนึง คันสีไม่ใช่ตัว เอ้ยเอานำไปแล้วเออ
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาล้มนะคะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเปรมศรี เอ้ยมาแล้วมาแล้ว จะขึ้นที่หนึ่งเหรอ ข้ามศพเปรมศรีไปก่อน
แต่ฉันไม่ตายนะคะ
แต่มันตายแทนคุณละ โอ้โห เปรมศรีมานำไปแล้ว สองรอบหรือเปรมศรี
ใช่ค่ะ
ว้าว เปรมศรีอยู่ไหน มาแล้วเปรมศรี จอดเปรมศรีแล้ว เอือด น่า
คุณรีบเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้ยดียี่สิบ เปรมศรีนำไปแล้วครบเลยเอาเข้าไปเออแค่สกิดเอง สกิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะ มาแล้วหนึ่งอยู่นู่นอีด รถติดไฟฮะ ที่จะมาสู้กับรถดำกันเหรอเปรมศรี
ใช่ค่ะ
เอ้ย ฟึบเอ้ย เอ้ย เรียบร้อยไอ้ดำหลุดไปแล้วเปรมศรี
ใช่ค่ะ
เอ้ย
คุณเกือบตายแล้ว
ถ้าเกิดผมตายผมตายเหมือนกันอะเออ ไม่น่าพูดเลย เฮ้ย เฮ้ย เชือบอืม เปรมศรียังใช้อยู่ไหนเนี่ย ยังใช้อยู่ไหนเปรมศรี เออ เฮ้ยฟินิกซ์อยู่นู่น ชุบ
ยูฮู เย้จบแล้วคุณเปรมชัย
ใช่นะครับคุณเปรมศรี
ก็วันนี้ไปเลี้ยงเลยดีคะ
มาม่า
เยี่ยม
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการแข่งรถของผมเปรมชัย
กับดิฉันเปรมศรี
วันนี้เป็นครับสนุกกันไหมก็อาจจะขับรถไม่เก่งเท่าเปรมเท่าคุณเปรมศรีนะครับ
ก็ใช่ค่ะฉันเก่งกว่า
โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณเปรมศรีด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยว่าผมเป็นยังไง
ใช่ค่ะคุณเป็นยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันให้เขาบอกผมแล้วกันโอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ไปค่ะ
เย้
あんな風に空は止めやしないんだ。こんな夜に君がいるなら僕らは血を。